ข้อเก้า ร้านค้าติดราคาชุดรับแขกไว้ สองหมื่นหกพัน บาท ขายจริงราคา หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย บาท ร้านค้าลดราคาร้อยละเท่าใด กอไก่ สิบเปอร์เซ็นต์ ขอไข่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คอควาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ และงองู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าเขามีชุดรับแขกอยู่ชุดหนึ่งติดราคาไว้ว่า สองหมื่นหกพัน บาท แต่ว่าขายจริงอ่ะไม่ได้ขาย สองหมื่นหกพัน หรอก ขายแค่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย ก็อยากรู้ว่า เฮ้ย ร้านค้าเนี่ยลดราคาไปกี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหม น้องก็ต้องดูก่อนว่า ราคาขายของคนเนี้ย ตอนแรกเขาตั้งไว้ว่าเป็น สองหมื่นหกพัน บาทถูกไหม แต่ถามว่าขายจริงเนี่ย ขายไปเพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย บาท เพราะฉะนั้นถ้าเทียบระหว่างราคาขายกับขายจริง น้องลดราคาไปกี่บาท ลบดูซิ หกเหลือห้าถูกไหมเป็นสิบเหลือแปด สองเหลือหนึ่งเป็นสิบ แล้วก็เป็นเจ็ด เพราะฉะนั้นน้องจะเห็นว่าถ้าเทียบระหว่างราคาขายกับการขายจริงๆเนี่ย ร้านค้าเนี่ยลดราคาไปถึง เจ็ดพันแปดร้อย บาทเลยถูกไหม ซึ่ง เจ็ดพันแปดร้อย บาทเนี่ยนะ น้องก็ดูว่า เฮ้ย ถ้ามันลดไป เจ็ดพันแปดร้อย มันเทียบเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของราคา สิ่งที่สำคัญสำหรับโจทย์ข้อนี้ก็คือ น้องต้องรู้ว่า เฮ้ย การที่มันลดไป เจ็ดพันแปดร้อย เนี่ย ต้องเทียบกับสินค้าตอนไหน มีใครเทียบกับราคา หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย ไหม ไม่ใช่นะ เพราะว่าการคิดเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันต้องเทียบกับราคาดั้งเดิมที่สุดถูกไหม ซึ่งราคาดั้งเดิมที่สุดก็คือ สองหมื่นหกพัน บาท ฉะนั้นการเทียบราคาขายเนี่ย ร้านลดราคาจริงๆ ลดราคา เจ็ดพันแปดร้อย บาท ต้องเทียบว่าถ้าลดไป เจ็ดพันแปดร้อย บาท จากราคาทั้งหมด สองหมื่นหกพัน บาท เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์หรือเทียบเป็นร้อยก็ต้องคูณกับ หนึ่งร้อย เข้าไปถูกไหม ดูซิว่าได้เท่าไหร่เอ่ย ตัดศูนย์ไปสองตัว ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้ถูกไหม แล้วก็ศูนย์ไป ยี่สิบหก หาร เจ็ดสิบแปด ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ สาม ถูกไหม ยี่สิบหก หนึ่ง ยี่สิบหก คูณ สาม ได้ เจ็ดสิบแปด สาม คูณ สิบ ก็เป็น สามสิบ นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า อ๋อ ที่เขาลดราคาไป เจ็ดพันแปดร้อย บาทเนี่ยนะ ถ้าเทียบกับราคาขายที่ตั้งไว้ตอนแรกคือ สองหมื่นหกพัน บาทเนี่ย มันเท่ากับการลดราคาไปทั้งสิ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ซึ่งตรงกับช้อยข้อคอควายนะ เพราะฉะนั้นสำหรับโจทย์ข้อนี้วิธีการก็คือ หนึ่ง ดูให้ได้ก่อนว่าเขาลดราคาไปจริงๆกี่บาท ซึ่งลดไป เจ็ดพันแปดร้อย บาท เทียบกับราคาขายคูณร้อยให้ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ น้องก็จะได้ว่ามันลดราคาไปทั้งสิ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงกับช้อยข้อคอควายนั่นเองนะ